สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเก้ศิษย์ปู่ทิมนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้มีโอกาส เพื่อนๆจากช่อง YouTube นะครับ ก็มีความไว้วางใจส่งพระมาให้ผมดูนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ตอนนี้พระถึงมือผมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแกะดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นพระอะไร ออกใบให้นิดนึงนะครับ อาจจะเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม ผมเพิ่งเลิกงาน อาจจะดึกนิดนึง โอเค นี่นะครับ โอ้แพ็คดีมาก แพ็คดีดีมากนะ โอ้โห ขอใช้มือแกะหน่อย โอ้ ติดมือด้วยนะครับ โอเค มา ลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ ออกแล้ว หลายชั้น โอ้โห ว้าว นี่เริ่มตื่นเต้นเลย ว้าว อันนี้เป็นเหรียญ ผมดูก่อนนะ เป็นเหรียญเขาเรียกว่า ปรกไตรมาสอุสั้นนะครับ ไม่ต่อโค้ด เดี๋ยวผมขอส่องนิดนึงนะครับ ก็ยังมีผิวไฟตามซอกบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า พระเนี่ยเขาใช้มานะครับ ใช้มา โอเค พระแท้ครับ ก็ผมรู้สึกว่าจะตกลงกับพี่เขาไว้สัก10,000 กว่าบาทมั้ง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีครับ ก็นี่เป็น อุสั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง นี่ตรงนี้เราเรียกว่าอุสั้น นี่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ตรงนี้อุสั้น นี่นะครับอุสั้น ถ้าอุยาวมันก็จะยาวกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบล็อกอุสั้น ก็ราคาเล่นหาเนี่ยอุสั้นจะราคา เขาเรียกว่าเป็นรองอุยาว นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย สำหรับเหรียญไม่ต่อโค้ดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นอุสั้นก็ เอาแบบต่อโค้ดก่อนนะครับ ถ้าต่อโค้ดก็เล่นกันอยู่สัก 30,000 กว่านะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใด สนใจหรือมีที่บ้านนะครับ อยากจะรู้ว่า มันแท้แล้วต้องการ แบ่งปันให้ผมนะครับ ก็สามารถ ทักไลน์แอดมาได้นะครับ หรือทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ว่า ไอ้แบบนี้ได้ราคาเท่าไหร่แล้วผมซื้อได้เท่าไหร่นะครับ ก็ผมจะบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ส่งพระมาให้ผมนะครับ คือผมต้องดูแล้วผมมั่นใจหรือมีเปอร์เซ็นต์ว่ามันค่อนข้างมีโอกาสแท้นะครับ ก็ถึงจะให้ส่งมาแบบนี้นะครับ ก็แบบนี้ก็ถือว่าโชคดี เดี๋ยวผมจะเอาเงินไปให้นะครับ ก็สุดท้ายแล้ว ก็ คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วงนี้งานอาจจะหนักไปนิดนึง แต่ว่าก็ยัง สนใจแล้วก็ยังพยายามที่จะทำคลิป ให้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอาจจะมา แนะนำการดูแบบจริงจังอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เวลาน้อยก็เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ